สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิไป ขุดจิโปมครับพี่น้องครับ <laughs> สิพากันไปขุดจิโปมครับ อ่า ไปขุดจิโปมครับพี่น้อง ไปหลายคนอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> ไปลองมึงครับ ว่ามันสิได้วะ บ่เคยไปยากเทียพี่น้องครับ ไปครับ นี่ผู้สิไปเหมือนกันครับ
ไม่ก็ไม่เงี้ยบูแล้วยังบุญพุทเทน้ำ
มีแต่พี่ตาน้องครับไป นำกันมีซุ่มเดียวกันครับ
พี่ยุกกระเป๋าปีปีเป็นกระเป๋า
อ่ามันนี้จะไปออกกำลังแขนครับพี่น้อง อ่า
แขนฉีดยาไปไหมอยู่พี่น้องเอ้ย
ทั้งฉีดวัคซีนกับฉีดไม่อยู่ครับแม่ไอ้บูก็ได้ อืม พี่น้องครับกำลังเดินทางไปครับพี่น้องครับ ไปกันเจ็ดหรือแปดคนครับพี่น้อง นี่ครับไปกันครับ นี่ครับไปกันครับเนี่ย เราออกเดินทางครับ ห่างจากบ้านไปก็อยู่ประมาณ แปดโลละ
ไปได้มาแปดตัว
สิบโลครับพี่น้อง ไปครับ ไม่นานไม่แรงครับพี่น้องครับ
หวยเป็นบ่
พอแล้วครับพี่น้องครับ
แสดงว่าว่ามีมันบ้านมีหวย
พอระวังก้อนจิปมจักสิมีบ่มี เออ
พูดไหมเอาตะเก้าเอาพูดไหม
ต้องหาครับ
นี่มันเป็นเดือนที่เสียเก้าแล้ว เนี่ยย่ำนี่มันออกตัว
เจ้าเสียมากันเทียมันอยู่หม่องสูง
มาเด้อจ้ามาเด้อ มันก็เดือนสิบเอ็ดละเดือนนี้นะเดือนสิบเอ็ดเก้า
ย่างระวังนั่น
ครับเป็นป่าครับพี่น้อง
ไปให้ยี่สอนลูก
ท่านี้เป็นที่พักสงฆ์ครับ เป็นวัดครับ เอาหาเบ้างครับพี่น้อง ครับไป นี่ครับ คือวะน้อครับ <laughs> ขึ้นครับพี่น้อง เป็นน้ำเป็น ซึมไปครับ นี่ครับกำลังยางหาขวยอยู่ครับพี่น้อง ต้องไปวังมันบ่หึมครับจังสิมีครับ เป็นป่าครับ เป็นเดิน ไป กลอยู่ครับ
เฮ้ยตัวน้อยครับ
ใส่
อืม
โอ้ย
ตัวเมียตัวเมีย
โอ้ ครับ
ตัวเมียตัวเมีย
เจ็ดตัวหนึ่งแล้ว <laughs> หาเบิ่งครับพี่น้อง
ตัวเมียตัวเมีย
มีอยู่บ่
ได้ได้ตัวนึงแล้ว
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ โอเค หาเบิ่ง กำลังกดอยู่ครับเนี่ย
อืม มันมีซ้ำ
เดี๋ยว
เด้อ เห็นบ่
อ๋อคืออยู่ตื้นเถอะ
ตื่นสติ
แม่นแม่น
ดิ
ครับ ตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไม่เอ็น
ตัวน้อยคัก
เสียนกดจีปม
เอาอีกละเสี้ยนอีกละ
ครับ ขวยหนึ่งครับ ขวหาหูอยู่พี่น้อง เอาเอานี่เห็นหูแล้วครับ ครับ เอากดกันพี่น้องพี่น้องครับ นี่ครับเห็นตัวแล้วเนี่ยนี่ นี่ครับ โอ้ ตัวหน่อยครับเนี่ย
ตัวน้อย
มันก็มีเลย
เจ้าคุณอยู่ครับเนี่ย
แม่นนะ มันบ่แม่น
เอ๊ะตัวมัน
อยู่ใส่บูบาดนี่ เอ้
ลงพูดแล้ววะ
บ่เห็นจ่อย แต่ว่าหูเปิดทาง
ตัวหยัง
เอา
เออ มันมีซ้ำ
เอาหาหูไปเห็นครับพี่น้อง
ตัวนี้เด้อยังอยู่ข้างบน หูหยังมันอยู่สมัย
จักแล้ว
ได้ซ้ำ
คนก็บ่ได้ครับ เอาหาเบิ้งครับ
โอ้ยร้านสิได้บาดนี้ ต้องหักไม่หักไม่เนาะ
เห็นมันไม่ได้สอนแล้วเด้ อ๋อ มันคืออึดเถอะ ได้ตัวเดียว
คนคุยเดียวก็ได้ตัวเดียว
อืม คือพ่อคุยเดียว
เออ
หาอะไรนะ
นี่ครับกล้วยหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะลองมึงครับ เนี่ย สิมันกล้วยจีป้อมนะครับเนี่ย เอา <laughs> เอา ก้นกันครับพี่น้อง โอ้คนจับกล้องให้ครับ แล้ว ครับ หัวมันครับ อ๋อเราบังพี่น้อง ก้นครับ เอาไปทางไหนเนาะบัดนี้ สวัสดีครับ เอาก้นกันครับพี่น้อง สิเห็นบ่สิมีหรือบ่มีครับ พี่น้อง ขาดเครื่องครับ โอ้ สับขาดเครื่องครับพี่น้องครับ เอาขาดเครื่องก็เอา เอาหาไปเรื่อยครับพี่น้องครับ
บ่เห็นโต สุดเหรอ
คนเป็นบจีปมเนี่ย
มันอันโอ้โหมันโซโวไม่เอาสมัยข่อยก้นซื้อ
บ่
มันออกข้างในบุนี่
เอา หาไหม
ไม่ใช่กงคือว่าหูอันหูโซโวก็มีคือบ่เห็นมีไม่ใช่กง
อืม
หา
ได้อยู่ได้ละสองตัวน้ำมัน
หาไปเรื่อยครับพี่น้อง
ยังห้อยช่วยเขาไม่กินมันใบไม้เนาะ
เขาเลี้ยงกล้วยเนาะ
เป็นไง เอาเอาเอา ได้แล้วครับพี่น้องครับ
อู้ตัวน้อยแค่นี้เนี่ย ห้องพร้อมเนี่ยจ้ะ
<laughs>
<laughs> ออกแท้
จิโป้ไม่ไหนไม่ตัวหน่อยครับ
ไปสามตัวอ่ะ <laughs> ไปสามตัวแล้ว
จิโป้มหน่อยครับพี่น้อง ตัวหน่อยครับพี่น้อง
ตัวน้อยน้อย
จิโป้เบียร์เป็นตัวหน่อยซับจิ้งหรีดสิครับ <laughs>
ใช่
เนี่ย
อืมตัวสำคัญละ ตัวซ้ำโอม
ตะเกาคือตัวใหญ่แต่
มันมีน้ำมือของคน มันสิสิอยู่น้ำมูนี่ เป็นหาไส้ เนี่ยอ่ะให้กง ใช่ล่ะ เนี่ยอ่ะ
หาไปเรื่อยครับ
ไปไกลเถอะตัว
เอาจิปมแต่มึง
เต้นออกมา เจ๊ดอกจากไหนล่ะ
<laughs> สับข้าวเดียวมันใจห่อนครับเต้นออกเลย บางตัวใจห่อนสั่นวะ <laughs> กำลังซุ่มกันครับพี่น้อง
มันนั่นน้ำขังมันมัน
หาจิปม มันขึ้นบ่ แต่หูน ออกแล้วแล้ว เนาะ
ตัวน้อยนึงนี่เพิ่นสมัยเนี่ยตัวอ่อน
หัวจะโป้งปีกครับ
อืม
ยังบ่ทันใหญ่ครับ ออกพรรษาสิใหญ่ครับ
ออกพรรษานี่ล่ะสิตัวใหญ่
เดี๋ยว ได้แล้ววะ
จับตลอดแล้วมันตื่นไหมพี่สมัย
ไม่ดีตัวมันตื่นไหม
ตื่นได้หน่อยนึง
เห็นไหม
มันเห็นหูอยู่
เอา หาหูอยู่ครับ
หาหูหาหู ไม่เห็นซ้ำ
จักสิเห็นบ่เห็น
ไม่เห็นซ้ำ ไม่เห็นหูซ้ำ
เห็นแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นโตแล้วครับ นี่ พี่ตาโตไปไงครับพี่น้อง ฮะ น้ำใส่ครับ <laughs> ใส่ขวดครับ เป็นด่านพระล้านหินครับ เขาเรียกว่าด่านมาแลนครับ <laughs> นะครับเป็นด่านครับ ไปครับไปหา ไปเรื่อยๆครับ สิมีบ่พี่น้องนี่ รอบเบิ่งครับ บางทีมีครับพี่น้อง ครับคนนึงครับนี่ เอาคนนี้ดีกว่าพี่น้อง เอาลองเบิ่งครับ นี่คนนึง
แล้วเดี๋ยวไม่เห็นบ่มี
มันจะคนนี้ครับ
มีอะไรติ มีอะไรติเห็ด
ยังซักไว้
เฮ้ยก็สิอัน มันเพี้ยนบ่
เป็นได้เห็นโตไหม
บัว
นี่กงเห็นโตแล้วครับ
ได้หลายแล้วเด้อ
โอ้ คือเก่งตัว เสี้ยน คนที่ปมคักตัวนี้
ใส่เลย
เขากินกินของข่อยไปย่าง
ใส่มา
บ่เราฝนใส่ใส่ใส่
ไม่หันพอจะได้ห้อง ไม่เห็นซ้ำมัน
เป็นไง
ไม่เห็นซ้ำ
พอเสียบ่หู้
บ่
หลงอีก
อืมบ่มีนะ มันหันเห็นอยู่ดิ
<laughs> เดี๋ยวก็หลงครับ เห็นแล้วครับพี่น้องครับ นี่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 
ข่อยบ่เห็นแม่เฒ่า
นี่ครับโอ้
บ่เห็นหูเลย
อันเพิ่นว่า
ตัวหน่อยครับ
พ่อใหญ่สมศรีหนุนไป
นี่ครับ
ไปบ่ไปน้ำมูเด้ไปผู้เดียว บัดนี้หูกับหูหนวกหนวกบัดนี้ได้อยู่ติก้อย
อีโป้มยังไงคือตัวหน่อยครับพี่น้อง
เออแต่สิเบ็ดเห็นกันอยู่กับบ่เห็นบ่บ่เหือบ่อือบ่เออไม่ใหญ่อัน ไม่ใหญ่อันแม่อีดีแหม
นะครับเห็นหูครับ เห็นหูหรอครับจากสิมีตัวครับพี่น้องเนี่ย นะครับ หมูกระจู ด้านนั้นครับ เอาคนบังครับพี่น้องครับ เอาพี่น้อง เห็นแล้วครับ นี่ครับ ต้นหน่อยบ้างครับ <laughs> มันยังไม่ทันไงบ่พี่น้อง นี่ครับ หาไหมครับ สิปมหน่อยละนี่จะตัวน้อย
อืม บ่เห็นดอกพ่อใหญ่สมหมาย
อืม
บ่เห็น
โอ้ย
บ่เห็นหู
เห็นได้หูหนึ่ง
กับหูหนึ่งหั่นล่ะก้นโลดหมู่นั่น
บ่
อืมหลายแล้วสมัยของหูน้อยฮะอืมตัวน้อย
เอ๊ะ ครับ ก็เจ้าว่าหลายครับ
เจ้าไปอยู่ทางไหนมา
นี่ตัวน้อยครับ
เห็นบ่ใส่ห้อง
หลงหัวว่าสันข่อยก้นถิ่มบักหลายหนึง บ่ตายดอกเด้อ
คนทิมเห็นหยังคือบ่คนเอา
โอ้ยบ่ได้แล้ว บ่เห็นหัวนี่
ปวดแขนได้บัดนี้
เฮ้ย
ไม่ได้เห็นอยู่เห็นทำไม
บ่ต้องไกเห็น
ตอนนี้แล้วไม่เห็น
เส ได้เที่ยววงเดือนตอนนี้
ได้อยู่
ไม่ได้พูดมากสิตันที่ว่า
เนาะ หลงหูตลอดไหมให้ไหม
ได้ครับ หาครับหาหูครับพี่น้อง
มันก็หลงหูวะไข่นี่ฮะ เป็นไงบ่
มาเห็นซ้ำพี่น้องครับ <laughs> เอ้
เอาทำไม
นี่บุกก็ได้แล้ว
สมัยก็หลงหูไหมเลยนี่ เคยบอกง่ายนึงเคยผู้ยก
พุดลัดกันนะ
คุณน่ะไปทางคุณนะเขาเจ้าอัน
เห็นปะ
เป็นเดินดูห้อยเขาเจ้าคนวัดนี่
จะใส่
ย่างก็เป็นทั้งทั้งคุณ ถ้าเป็นปลา
เขาหัวไปสินะ
แขนหมองหก
มันหกบ่
เดี๋ยวกูสับมือกัน
ใส่ เบิ่งนะ
สับก้นมันนะ
อืมตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง สีโปมอย่างแต่เขาคือตัวใหญ่
ที่โปมกำลังอันนั้น
มันยังบ่ทันใหญ่บ่เดี๋ยวตุลาผมว่าจังใหญ่ นะครับได้ หาไป เรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
อืม
เอ้ยหากไม่หลายโพด
ห่างไม่กระไรครับกดลงไปก็ว่าได้ลงหู้ซ้ำ
บ่ได้หรอก
โอ้เมื่อแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อแล้ว
เป็นแบบที่ต้นไม้ ได้ดอกได้ดอกได้ดอก
<laughs>
น้อยน้อย
ครบกี่ปมครับ
ได้
ปมเต้นออกครับ คุบหน้าคุบหลังอยู่
ก็น้อยเขาเต้นออกเนาะสบาย
อืม โอ้
เออ
นี่ครับแม่บัว นี่
ตัวแม่
ดูมาอีกแล้ว
ตัว
ถ้าเบิ่งลูกข่อยสิเบิ่งแน่นี่เจ้ามันว่าแม่มาขุดขี้ปม
น้อย บ่ใหญ่ครับ <laughs> โอ้
สิทักมาเมื่อใด สิทักมาเมื่อใดมันแม่
เตะได้ปะ
คันแม่มาขุดขี้ปมนี่
เราไม่เอ็นดัง
หากินยากครับพี่น้อง
ยังว่ามันห่าวกันยังว่าสิข้านไปเที่ยว
มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ
ได้แปดตัวแล้วไม่ไงหอม
การหากินหาอยู่หากินครับพี่น้อง
เจ้โอ้
ขุดจีปมครับ
ยคือเก่งกว่าข่อยท่าน เนาะเฮ้ยเฮ้ย
ที่ชีวิตของคนอีสานครับ
เออโอ้ย
หากินปลากินกบกินเขียดกิน สุย่างครับ
กินที่ปม
อืม
คนหูไหนก็มีแต่เสีย
เออ
หาเราเมืองครับนี่ โอ้นี่สิมีโตบ่เนี่ย เห็นหูแล้วครับนี่
เห็นไฟ
นี่ครับเห็นหูแล้วครับ
บ่ได้ดอกข่อย เศร้าแล้ว
ไม่เอ็นไม่ได้ป่ะ
บ่
ไปหาหูไม้ไปเรื่อย
คนไม่เจอบ่ได้โต แต่คนยังไม่หาหน่อย
ครับ เอากดเลยครับพี่น้อง เอา
ข่อยเมื่อยไก่สิบิด
หากินลำบากครับ
แม่นจอนให้นั่น
เห็นโตแล้วครับ พี่น้องครับนี่ เห็นแต่หลังมันครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ <laughs> เนี่ยแตกครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บไว้กันครับใส่ขวดกันครับพี่น้อง
ผู้เดียวในย่างคนนั้นนี่ดอนนั่นล่ะถามคู่อยู่
เดี๋ยวรถไปจอดผม
นั่นไหน
เข้าไปเลย
ไม่ค่อย
โอ้ลาตบรอดเนี่ย
ได้เช้าละแต่
อืม
เก้ากว่า
โอ้ได้ปนแล้วตัน
นี่ครับ
นี่เลยพ่อสิบบ่หนึ่งพ่อหา
ขอไม่ให้บูป่ะ
ที่ปมเลยตัวหน่อย
ฮะ
นี่บูได้หลายก็ข่อย
ร่มหน่อยกันยังวะ
เอาคือมันบ่ดีดออกบ่ดีด
ฮะ
มันสูง
ขาละ
เด็ดขาออกแล้วเนาะ
โอ้ my god ได้ครึ่งคุเลย
อ๋อครับ ไปดอนไม้ครับ
ไป
ต่างส้มป้าครับพี่น้องครับ นี่พระพุทธรูปครับอยุ่นี่ครับพี่น้องครับ
ผู้ใดลืมถุงมือเพิ่งเดือนเตะ คอยตั้งไหว้พระไปทอด นั่นกิริตห้อง อ๋อบ่แม่มีงานเนาะพ่อ ส่งไปยัง ก็ได้ศาลาไง
ไปครับไปเบิ้งครับ มาชมวัดน้ำครับพี่น้อง
ไปตั้งสะพานไหม
ครับ เป็นศาลาใหญ่ครับพี่น้อง
เอาไปท่าไหนก็มีแต่พลานเห็นตัวนั้น
ศาลาใหญ่เป็นวัดครับ เขียนไว้วัดที่พักสงฆ์ครับพี่น้อง ในป่าครับ เพิ่งเคยมาครับพี่น้องแถวนี้ก็ได้ มหาจิปมกับ ท่องเที่ยวพร้อมครับ
เดี๋ยวจะไปข้ามสะพาน
มาวัดพร้อม
ใต้สะพานเลยจ้ะ
นี่ครับ
วัดมันก็มีเองมัน มันไม่ห้องเยอะเอง นอนอยู่ข้างล่าง
ทางคุณเป็น
ห้องใต้ดิน
พระลานหินเป็นด่านครับพี่น้องนี่ครับเป็นด่านเบิดครับเนี่ย
ได้มาแล้ว
อันนี้ห่วยครับ
เนี่ย
ไปกูน่ะ
ไปทางไหน
ไปทางกูน่ะ ตับตายซ้ำตัวนี้ บ่ได้เสีย ต้องหมดเหตุ
มันบ่ทันพ่อพ่อโตเลย ไปครับพี่น้องครับ ว่าใครมีครับพี่น้อง ครับ อ๋อที่โตแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ อ๋อจกเบิ้งครับ ได้แล้วครับ หาขวยไหมครับพี่น้องครับ เห็นไป
มันเห็นหอดหู
เอา
ก็เห็นของฝามันออกมานี่
กำลังหาหูอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> ไอ้สวนกำลังหาหูอยู่
โอ้ ย อิ๊ว หาที่หายากแต่หูจะปุ่ม
จักสิเห็นบ่เห็นครับมีแต่หากใหม่ครับพี่น้อง
แต่ละ อุ้ย
เห็นไปหู
เอ้ย
เอา
อันนี้เห็นแล้วเห็นตัวแล้วนั่น
จก อันที่ตัวแล้วครับ
โอ้ย
ตัวนี้เป็นไง
ตัวบักใหญ่เลยปูน
โอ้นั่นน่ะพี่น้องครับได้แล้ว นี่สวนได้แล้วเว้ย
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
ความพยายามครับ หาไม่กระไรหาหู้กันยาก โอ้ นี่สวนคือเก่งเถอะวะ เดี๋ยวปนแล้วครับเนี่ย คือตัวใหญ่อยู่อัน นี่สวนใดคือตัวใหญ่เถอะ นี่คุยดึงครับพี่น้องครับ นี่ก็คุยดึงครับนี่ เอา สิกดระเบิงครับพี่น้องครับ เอา สิกดระเบิงครับ ยินแล้วพี่น้อง เนียนบ่นี่ ไม่แย่มึงครับพี่น้องครับ บางที่บ่แม่น บางขี้ขี้เข็บครับ แม่นอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ขวนี่ได้แล้วครับ เราบังขวนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขวเลาะกันนี่ครับ นะ ได้แล้วครับ นี่ครับ สับกดมั้งครับพี่น้องครับ ฮะ สิบี้ยักตัวป่ะครับเนี่ย ลองมันคนไปอยู่ว่าสุดบ่ ตัวน้อยครับพี่น้องครับ จิโป้มไหนว่าตัวหน่อยเฮ้พี่น้อง เอาครับ <laughs> หาไหมครับพี่น้องครับ งูเอิญหรอครับพี่น้องครับ
เฮ็ดหยังเขา
สิกลับแล้ว กลับไปหารถครับ นี่ศูนย์ มาหาคนจิโปมครับ มื้อนี้เฮ็ดคลิปจิโปมครับพี่น้อง รถจอดอยู่ดีแล้วครับพี่น้อง
กลับผลสิมาแล้วพี่น้องได้จักโตพี่น้อง
ฮอด แต่ตัวไปเอ็นน่ะ
ได้พอกินอยู่
โอ้แต่พ่อคิดอยู่ครับ
เดี๋ยวแน่นั่นใส่เล่าเบิ้งหน่อยนะ
เราเป็นเซียนอยู่แล้วครับเจ้าได้ก็ได้อยู่แล้ว
เออ ผู้กินข่อยบ่อยู่
สามคนนี่
โอ้ไม่บูไป
เอาสมัยหลายๆครับว่าสมัย
บ่ สิครับ ผ่านครับปนครับ
ได้ขวหนึ่ง
เอาเบิ้งก่อนเนาะ
เท่ออกเท่เอ้ยนอนนอนเขาเบิ่งแม่เท่นอน
ขันครัวดีครับ
ได้ขวายดอกคน
เออได้อยู่ดอก
ครัวก็แซ่บครับพี่น้องครับ อ่ะ เทใส่กัน
เอาสมัยใส่
ใส่ลำได้ซ้ำข่อยกัน
ใส่สมัยเจ้าได้
เด้
เนี่ย
หลายอยู่บ่
เอาก็ตัวใหญ่แถวบัดนี้เอาสมัย
ฮะ
ตัวใหญ่ใส่สวนได้หลาย
ทางไหนทางไหน
อ๋อได้สามตัวเนาะไปหันนะสามสี่ตัว
ครับ แม่ศูนย์เหล้า
ไม่ใส่นี่ยายสวน
โอ้
นี่อันนี้ก็อยู่นี่
โอ้ได้อยู่ดอกเว้ยอ่ะ
พี่น้อง
กว่าโตแต่ตัวใหญ่
เด็ปนอืม
ต่อวัน
เอาซ้ำเดียวเอาครับ
อาปากขึ้นไป
ไปไปขึ้นทั้งทั้งบัดนี้
เอาแต่ของก็นำเขายายบัว
กลับบ้านครับพี่น้องครับ
ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาหันนี่เนาะ
ฟังคือว่าไปขุด นี่
ซื้อตังค์กับ
บ่ฮู้จัก
ลุงนี
ปีไอ้
่
เออมีอะไรหลายสิ
บ่
โอ้ยสิบกว่าโต
พอกันนี่ละ
โอ้ยเนี่ย
ได้หลายมาแต่ใส
อันนี้บอก
ได้พออยู่พอกินนี่แหละครับพี่น้อง
มีผู้สิได้ลื่นกันดอก
พอถือว่าได้หลายดอก มันกับว่าใครหลายครับไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ พี่น้องครับ คลิปที่จบลงซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย